ความเร็ว140ครับ150ครับเกียร์5ครับ อันนี้มันเป็นตัว DDI Turbo นะ ตัวโบ ธรรมดาไม่ใช่โบ VGS นะครับ170ครับ108ครับติดรถครับ วิ่งขึ้นช้าๆอยู่ งานก็ไม่ออก วิดีโอเท่าไหร่ละ จะ108ละ สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับ อยู่กับ Isuzu All New Euro 4 2.5 เทอร์โบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ VGS จะเป็นตัวยกสูงนะครับ มาดูนะครับว่าวิ่งเป็นยังไง ผมว่าเราโอเคกว่าเมื่อกี้เยอะ ตอนแรกคือจูนไปรอบนึงแล้ว แต่คือ ควันแม่งตรงควันเยอะมากเลยนะ คือเยอะไม่กล้าเหยียบนะ ควันบางกว่าเมื่อกี้ เป็นไงพี่ความรู้สึกตอนนี้ ดีขึ้นไหมดีกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมพี่
ปกตินี่คาเกียร์มันเบิ้ลไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้พี่ลองคาเกียร์จะลองเบิ้ลมันเบิ้ลได้ไหมได้ใช่ไหม นะได้แล้ว
ได้ละ
แต่ก่อนหมดสิทธิ์
หมดเสร็จ
มันดีขึ้นไหมพี่ ผมนะ ขับง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ของเก่ามันจะเบิ้ลหน่วงๆเนาะ
ใช่
มันได้นะ ก็บึ้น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 ได้หมด <laughs> เล่นนิดเล่นหน่อย อันนี้ก็เป็นสเต็ป ไม่ค่อยควันเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู พอมีนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เยอะเท่าแรก